สวัสดี นิ้วชี้อยู่ไหน นิ้วชี้อยู่ไหน
น้ำลายไหล
อยู่นี่
เต็มแขนตัวเองอะ
อยู่นี่ก็สุขสบายดี ได้สุขสบายดี ไปก่อนนะ สวัสดี นิ้วกลางอยู่ไหน นิ้วกลางอยู่ไหน อยู่นี่ เอา
ไป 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 บอกเดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวตามไป ทั้งพ่อทั้งลูกไม่ยอมเลย
พูดเลย กอดแน่นเลย
ไปกันดีๆ ลูก ไป ขึ้นรถไปกับพี่ไป ไป ไปลูก ไป แล้วร้องทำไมล่ะ อยู่ร้องไห้ ไป ไปเล่นน้ำกับพี่ตี ไปหน่อยนี่มาเล่นน้ำ
โอ้ย ตัวเอง อย่าทำนั้น โอเคลูก
เขามีไลฟ์สด ตัวเองก็เดินทางปลอดภัย
แหม
ไปลูก ไปเล่นน้ำกับพี่ตีกัน
โอ้ย ตัวเองอะลูกร้อง
แล้วจะพา
เห็นไหม ไม่รู้เลย
โอ้ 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 ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวป๊าป๊ามานะ ป๊าป๊าไปธุระนะคะ โอเคไหม โอ้ โอ้ แม่รู้ว่าเสียใจ แต่ไม่เป็นไรลูก โอ้ โอ้ หม่ามี้อยู่นี่ลูก เดี๋ยวป๊าป๊ามานะคะ